สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ วันนี้นะครับฟุตบอลในวันศุกร์นะครับมีโปรแกรมลงเตะกันไม่เยอะนะครับ ผมเลยคัดมาเพียงแค่คู่เดียวเท่านั้นนะครับที่คิดว่าน่าจะจุดชัวร์ที่สุดแล้วในค่ำคืนวันนี้นะครับ แต่ก็เป็นเกมที่น่าสนใจเลยครับ เป็นเกม Friday Night ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอาร์เซนอลครับวันนี้จะเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างแอสตันวิลล่านะครับเกมนี้อาร์เซนอลจะเก็บสามแต้มได้หรือเปล่านะครับไปดูรายละเอียดของเกมกันเลยครับ พูดถึงอาการบาดเจ็บของผู้เล่นนะครับทั้งสองฝั่งนะครับทีมเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลครับวันนี้ต้องรอลุ้นเช็คความฟิตนะครับของนักเตะอย่างบูกาโยซาก้านะครับส่วนทางกรานิตชาก้านะครับเจ็บยาวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับตัวที่คาดว่าน่าจะลงเล่นของอาร์เซนอลในวันนี้นะครับแผงเกมรุกครับลากาเซตจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับตัวสนับสนุนก็จะมีพวกโอบาเมยองนะครับเอมิลสมิธโรมาตินโอเดกาดแดนกลางก็จะมีพวกโทมัสปาเตนะครับเกมรับครับวันนี้เป็นเบนไวท์ครับเล่นร่วมกับทางกาเบรียลมาการเยสเหมือนเช่นเดิมนะครับ ข้ามฝั่งไปดูที่ทีมเยือนนะครับอย่างแอสตันวิลล่านะครับวันนี้ถือว่าคึกคักเลยครับพวกเขาจะได้นักเตะตัวทีเด็ดอย่างเลออนไบลี่นี่กลับมานะครับหายจากการบาดเจ็บเช่นเดียวกับเบอร์ทานตาเร่ด้วยนะครับนี่คือตัวสองทีเด็ดของวิลล่าในค่ำคืนวันนี้เลยนะครับส่วนตัวหลักๆคนที่เหลือนะครับก็ถือว่าก็พร้อมที่จะลงเล่นเหมือนเดิมนะครับคู่หน้าอย่างโอลี่วัสกินนะครับแล้วก็แดนนี่อิงตัวปั้นเกมอย่างบูเอนเดียนะครับมิดฟิลด์ตัวกลางอย่างพวกดักลาสหลุยนะครับรวมไปถึงจอห์นแม็กกินแล้วก็เซนเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกคอนซ่านะครับตวนเซเบ้ไทโรนมิงรวมไปถึงเอมี่มาติเนสครับก็สามารถลงเล่นได้ทั้งหมดเลยนะครับสภาพทีมค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับทีมอย่างวิลล่านะครับ วัดฟอร์มกันของคู่นี้แหละครับอาร์เซนอลนะครับห้าเกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกครับพวกเขาไม่แพ้กับใครเลยนะครับแต่ว่าในช่วงสองเกมหลังก็เสมอมาสองนัดติดต่อกันใครถ้าเกิดดูจากสถิตินะครับก็คิดว่าอาร์เซนอลน่าจะผลงานดีนะครับแต่ถ้าเกิดไปดูรายละเอียดแบบยิบยิบย่อยๆนะครับผลงานถือว่าเกมรุกที่ผมว่ายังขาดความดุดันอีกเยอะเลยนะครับอย่างอาร์เซนอลนะครับและมักจะมีปัญหากับการเจอทีมที่มีกองหลังแข็งๆนะครับ ส่วนทางทีมฝั่งอย่างอีวิลล่านะครับผลงานช่วงหลังแพ้มาสองเกมติดต่อกันก็จริงนะครับฤดูกาลนี้แพ้ไปแล้วสี่นัดนะครับในการเล่นเกมพรีเมียร์ลีกมีนัดหนึ่งครับที่แพ้ขาดก็คือแพ้เชลซีไป ศูนย์สาม นะครับแต่ก็ถือเป็นนัดที่ทางวิลล่าเล่นได้ดีมากๆครับเล่นแบบสมควรที่จะมีแต้มแต้มด้วยซ้ำไปเช่นเดียวกับอีกสามเกมครับที่วิลล่าแพ้นะครับจริงๆก็ถือว่าน่าจะมีแต้มทุกๆเกมครับเพราะแต่ละเกมก็เล่นได้สนุกนะครับแล้วก็แพ้คู่แข่งไปเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับวัดฟอร์มกันของสองทีมนี้แล้วครับในช่วงหลังที่เจอกันวิลล่าก็ถือว่าทำได้ดีกว่าอาร์เซนอลนะครับชนะอาร์เซนอลมาสามเกมรวดครับแล้วก็เก็บคลีนชีทได้ทั้งสามเกมด้วยดังนั้นผมก็มองว่าเกมนี้ครับอาร์เซนอลเต็มที่นะครับเจอทีมที่มีกองหลังแข็งๆแบบนี้นะครับพวกเขาก็น่าจะชนะอาจจะชนะเพียงแค่ลูกเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามเกมนี้ผมก็มองว่าทีมอย่างวิลล่ามีดีพอนะครับที่จะบุกมาเก็บหนึ่งแต้มที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับสายเชียร์ครับคืนนี้เชียร์ทางฝั่งแอสตันวิลล่าไปได้เลยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ อี พี นี้นะครับ ฝากช่องโฟนตุง Channel ไว้ด้วยนะครับ search ไปใน YouTube นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าโฟนตุงนะครับ ก็ฝากทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ